เจอกันกับบรรยากาศยามสายพี่น้อง วันนี้ก็กลางเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กลางเดือนแล้ว ก็บรรยากาศครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ บรรยากาศครึ้มๆ เป็นทรงคือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้เนาะ ใครที่สิดำนากะได้การพี่น้อง ได้การ ส่วนใครที่จะใส่ปุ๋ยก็ ฟ้ามืดฟ้าครึ้มแบบนี้ก็ไม่แนะนำพี่น้อง ไม่แนะนำให้ใส่ปุ๋ย เพราะว่าฟ้ามืดฟ้าครึ้มนี่ ฝนมันอาจสิตกพี่น้อง แล้วอีกอย่างนี่พี่น้อง ไอ้ฟ้ามืดครึ้มฝนตกนี่ ข้าวมันไม่กินปุ๋ยเด้พี่น้อง ข้าวมันบ่กินปุ๋ย เพราะฉะนั้นมันก็จะเสี่ยงพี่น้อง มันก็จะเสี่ยง จะทำให้มีการระเหิดระเหยปุ๋ยทิ้งไปเฉยๆ พี่น้อง ประสิทธิภาพในการกินปุ๋ยมันก็ไม่ค่อยดีพี่น้อง เพราะว่าข้าวนี่ หลักการที่ข้าวมันจะกินปุ๋ยได้นี่ มันจะต้องดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็คายน้ำเป็นระบบหมุนเวียนพี่น้อง ระบบหมุนเวียน คือดูดน้ำดูดปุ๋ยขึ้นมาแล้วก็สังเคราะห์แสงทางใบแล้วก็คายน้ำทางใบออกมา เป็นระบบหมุนเวียนพี่น้อง เหมือนกันกับคนนี่แหละพี่น้อง กินเข้าปากแล้วก็ขี้ออก กินเข้าปากแล้วก็ขี้ออก แม่นบ่ล่ะ ไอ้ข้าวก็คือกันพี่น้อง พืชก็คือกัน ดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็คายน้ำออกทางใบ เป็นระบบหมุนเวียน เพราะฉะนั้นนี่ ก็ฝากไว้พี่น้อง สำหรับคนที่คิดจะใส่ปุ๋ยในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้มก็ให้ชะลอไปก่อน คือจั่งมื้อนี้ก็ได้นี่ ฟ้ามืดครึ้มอึ้งตึงอยู่นี่ จักสิตกหรือบ่ตก ถ้ามันไม่ตกก็ยังพอใส่ได้พี่น้อง แต่ถ้ามันตกมานี่ ห้วย คือว่าเนาะ มันเสี่ยง มันเสี่ยง ฟ้าครึ้มนี่เสี่ยงที่ฝนจะตก เพราะฉะนั้นก็การใส่ปุ๋ยกะ ถ้าจะให้มันมีประสิทธิภาพ สำหรับนาข้าวนี่ก็ต้องใส่ในวันที่มันแดดๆ ใส่ในมื้อที่แดดๆ เพราะว่าไอ้ปุ๋ยนี่พี่น้อง ปุ๋ย โดยเฉพาะปุ๋ยเคมีนี่ มันเป็นปุ๋ยที่เขาเรียกว่า พืชนี่เอาไปกินได้ทันที รวดเร็วจวดจวดอะไรพี่น้อง หว่านเดี๋ยวนี้ก็พืชก็จะดูดกินในวันนี้แหละ หว่านวันนี้ พืชก็ได้กินวันนี้ อะไรประมาณนั้น มันไม่เหมือนปุ๋ยคอกพี่น้อง มันไม่เหมือนปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์นี่มันใช้ระยะเวลาหลายวัน อย่างน้อยก็นู่นแหละ 30 วันพู้นแหละ แต่ปุ๋ยเคมีนี่ มันจวดจาดพี่น้อง หว่านมื้อนี้ก็ได้กินมื้อนี้เลย เพราะฉะนั้นก็ฝากเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับใครที่คิดจะใส่ปุ๋ยในวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้มก็ให้เลื่อนไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง เข้าเรื่องกันเลย สำหรับไอ้ FC ที่ถามมา สำหรับช่วงนี้ก็ หลายพื้นที่เนาะ หลายพื้นที่ก็เตรียมโตตัดใบข้าวแล้วแหละ สำหรับข้าวนาปี เพราะว่าวันนี้ก็วันที่ 15 มื้ออื่นก็เลขออกพี่น้องเอ้ย <laughs> หรือว่าวันนี้วันที่ 16 บ่ โอ้ย บ่แม่นนี่หว่า มื้ออื่นเนาะ พรุ่งนี้หรือเปล่า หรือว่ามื้อนี้พี่น้อง ผมก็บ่แน่ใจ หลงมื้อหลงยาม หลงเว็นแล้ว เฒ่าแล้วเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> สมองเลอะเลือน ก็มา เดี๋ยวเข้าเรื่องกัน สำหรับ FC ที่ถามเข้ามาบอกว่า หว่านปุ๋ยไปแล้ว หว่านปุ๋ยไปแล้ว 4 วัน หว่านปุ๋ยไปแล้ว 4 มื้อ 5 มื้อ มันเขียวแล้วแม่นบ่ คือปุ๋ยนี่ ถ้าหว่านไปแล้ว 4-5 วันเนี่ย ข้าวมันจะเขียวเลยเด้พี่น้อง พี่น้องสังเกตบ่ ประมาณ 3 มื้อแหละผมว่า 3 วันเนี่ยก็เริ่มเห็นผลแล้ว เริ่มเห็นข้าวเขียวแล้ว โดยเฉพาะไอ้ไนโตรเจนน่ะ หรือว่าโดยเฉพาะไอ้ยูเรียเนี่ยมัน ห้วย จวดจ้าดเลยเด้พี่น้อง 3 มื้อนี่ ข้าวนี่ได้กินเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นใน FC ที่ถามมาบอกว่า ใส่ปุ๋ยไปแล้ว 4-5 วันเนี่ย เราจะตัดข้าวเนี่ย มันดีไหม มันดีบ่ คือผมจะตอบใน เขาเรียกว่า ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็วิธีการตัดข้าว เพราะว่าผมทำนาก็ ผมบ่ฉีดยาพี่น้อง ผมไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า คือผมจะใช้วิธีการตัดข้าวเอา ตัดแล้วก็ขังน้ำให้ท่วมตอข้าว สำหรับวิธีการของผมเนาะ FC ถามมากะ คือบอกว่าหว่านข้าว 4 วัน เอ้ย หว่านปุ๋ยได้ 4 วัน แล้วจะมาตัดข้าวเนี่ย มันได้ไหม มันดีไหม ผมบอกเลยว่าบ่ดีดอกพี่น้อง ไม่ดีหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่น้อง ปุ๋ยเคมีนี่ คือผมก็บอกไปเมื่อกี้นี่แหละ บอกว่า คือมันเป็นปุ๋ยที่จวดจ้าด มันเป็นปุ๋ยที่ข้าวได้กินไว หว่านมื้อนี้ก็ได้กินมื้อนี้แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย 3 วันเนี่ย ผมคิดว่า โดยเฉพาะไนโตรเจนเนี่ย ไนโตรเจนเนี่ย อาทิตย์หนึ่งมันก็หมดแล้วพี่น้อง แต่อันนี้เขาบอกว่าหว่านปุ๋ยได้ 4 วัน เหลืออีก 3 มื้อเท่านั้นแหละ ไอ้ไนโตรเจนมันก็หมดแล้ว และที่สำคัญนะพี่น้อง ปุ๋ยเคมีมันเป็นปุ๋ยที่พืชมันได้กินไวพี่น้อง พืชมันได้กินไว หว่านไปแล้วนี่ คำว่าพืชได้กินไวก็ ทั้งข้าวทั้งหญ้านะพี่น้อง หญ้าก็ได้กิน ข้าวก็ได้กิน แล้วพี่น้องคิดดู ถ้าตัดเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น ทั้งหญ้าทั้งข้าวก็ฮกคือเก่าแหละพี่น้อง <laughs> เพราะฉะนั้นนะผม คลิปเกี่ยวกับการตัดข้าวนี่ ผมก็ทำพูดไปหลายคลิปพี่น้อง พูดไปหลายคลิปแล้วแหละ หว่านวันนี้ตัดวันนี้ได้เนี่ยยิ่งดีพี่น้อง หรือไม่ก็หว่านวันนี้ ตัดพรุ่งนี้ อย่าให้เกิน 2 มื้อพี่น้อง อย่าให้เกิน 2 วัน เอาเต็มที่เลย ถ้าทำได้นะ หว่านวันนี้ตัดวันนี้ได้ดีมากเลยพี่น้อง ดีมากๆเลย เพราะว่าหยังพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราหว่านเสร็จปุ๊บแล้วเราตัดเนี่ย หญ้ามันก็ยังไม่ทันได้กินดอกพี่น้อง แล้วอีกอย่างนี่ ข้าวมันก็ยังไม่ทันกินหรอก แม่นบ่ล่ะ แล้วทีนี้มันจึงเป็นผลดีพี่น้อง เฮาตัดออกแล้ว ตัดปุ๊บเนี่ย หญ้ามันก็จะเน่าพี่น้อง หญ้ามันก็สิเน่า เพราะว่ามันบ่ทันได้กินปุ๋ยไง แต่ทีเนี้ย ข้าวเนี่ยพี่น้อง ถ้ามันได้กินปุ๋ยแล้วมันสิพุ่งเด้พี่น้อง แต่ตรงกันข้ามอะ ถ้าเราหว่านปุ๋ยไปแล้ว 4 วัน 5 วันแบบนี้ แล้วค่อยมาตัดเนี่ย หญ้ามันก็ได้กิน ข้าวมันก็ได้กิน และที่สำคัญเนี่ย ปุ๋ยน่ะมันใกล้จะหมดฤทธิ์แล้วพี่น้อง โดยเฉพาะไนโตรเจน ไนโตรเจนน่ะมันอยู่ได้แค่ 7 มื้อแค่นั้นแหละพี่น้อง ยูเรียน่ะมันอยู่ได้แค่ 7 มื้อเท่านั้นแหละ ไอ้ตัวไอ้ไนโตรเจนเนี่ย เพราะว่าปุ๋ยมันก็มี 3 ตัวหลักๆ เนาะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โดยเฉพาะไนโตรเจนนี่มันเป็นตัวเร่งใบ เร่งลำต้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ้ตัวสำคัญเนี่ย ที่เราคิดว่าจะให้มันเป็นตัวเร่งที่จะให้ต้นข้าวมันเจริญเติบโตเนี่ย มันใกล้จะหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย หว่านปุ๋ยได้ 4 วันแล้วไปตัดข้าว ผมว่าอาจจะต้องได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มไปอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันจึงไม่เหมาะพี่น้อง เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มต้นทุน มันเป็นการเพิ่มต้นทุน แต่ถ้าใครมีทุนก็ไม่ว่ากัน เทคนิคของผม ผมจะบอกเสมอว่า ตัดวันนี้หว่านวันนี้ หรือไม่ก็ตัดวันนี้ หว่านปุ๋ยพรุ่งนี้ ไม่เกิน 3 วัน ตัดวันนี้ ขังน้ำไว้สัก 2 วัน แล้วก็วันที่ 3 หว่านปุ๋ย แบบนั้นได้พี่น้อง แต่ทีนี้ถ้าหว่าน สมมุติว่าหว่านปุ๋ยไปก่อนแล้วเนี่ย 3 วัน 4 วันเนี่ย วันที่ 5 ค่อยมาตัดเนี่ย มันบ่ทันแล้วพี่น้อง มันไม่ทัน มันบ่ทันแล้ว มัน เขาเรียกว่า หญ้ามันก็ได้กิน ข้าวมันก็ได้กิน สุดท้ายแล้วนี่ ทั้งหญ้าทั้งข้าว ฮกคือเก่าพี่น้อง รกเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นพี่น้อง เทคนิควิธีการตัดใบข้าวเพื่อกำจัดวัชพืช มันมีรายละเอียดของมันอยู่พี่น้อง มันมีรายละเอียดของมันอยู่ เพราะว่าก็มี FC บางคนคอมเมนต์มาเนาะ บอกว่า โอ้ย ตัดไปก็คือเก่าแหละ หญ้าก็ฮกคือเก่า <laughs> คือมันมีเทคนิค มันมีวิธีการ มีช่วงเวลาของมันอยู่พี่น้อง เทคนิควิธีการตัดใบข้าว ผมก็บอกแล้วว่าข้าวเนี่ย ข้าวในนาเราเนี่ย มันจะต้องมีอายุเนี่ย อย่างน้อยนี่ต้อง 2 เดือนเด้พี่น้อง ข้าวนี่จะต้องแก่ 2 เดือนขึ้นไป 2 เดือนถึง 2 เดือนครึ่ง หรือไม่ก็ 3 เดือน ต้นข้าวเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า 2 เดือน เพราะว่าหยัง ถ้าข้าวต่ำกว่า 2 เดือน ข้าวอายุไม่ถึง 2 เดือนนี่คือ หญ้ามันยังไม่แก่ ข้าวมันยังไม่แก่พี่น้อง ฮู้จักคำว่าข้าวอ่อนไหมพี่น้อง ข้าวอ่อนเนี่ย การถอดยอดเนี่ย การถอดยอดมันจะไม่ค่อยดีพี่น้อง มันจะไม่ค่อยพุ่ง นี่แหละคือปัญหา เพราะฉะนั้นน่ะ การตัดข้าวกำจัดวัชพืชเนี่ย ถามว่ามันกำจัดได้ 100% ไหม มันก็บ่ 100% ดอกพี่น้อง แต่ทีเนี้ย คือเขาเรียกว่าเป็นการชะลอการเจริญเติบโตของหญ้า ไปเพิ่มการเติบโตของต้นข้าวแทน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเฮาสิกำจัดก็คือเราก็ต้องให้ความสำคัญกับต้นข้าว เราจะต้องให้ข้าวนี่ถอดยอดแล้วก็ตั้งตัวให้เร็วที่สุด ให้เร็วกว่าหญ้านะ เพื่อที่จะให้ข้าวนี่ขึ้นคลุมหญ้า แล้วทีนี้พอข้าวมันขึ้นคลุมหญ้าแล้วเนี่ย หญ้ามันจะรั้งพี่น้อง และสุดท้ายเนี่ย พอข้าวมันขึ้นสูงแล้วมันบดบังแสงแล้วเนี่ย เดี๋ยวหญ้ามันก็ตายไปเองพี่น้อง เทคนิคมันเป็นแบบนี้ แต่ถามว่าตัดข้าวมันกำจัดได้ 100% ไหม มันไม่ 100% หรอกพี่น้อง มันไม่มีวิธีไหนที่จะกำจัดหญ้าได้ 100% หรอก แต่มันเป็นวิธีที่ดีที่สุด ดีที่สุด ดีกว่าวิธีการฉีดหญ้าอีก ผมคิดว่านะ สำหรับวิธีการของผมนะ เพราะว่าหยัง โดยเฉพาะถ้าใครที่ตัดข้าวได้แล้วเนี่ย ขังน้ำให้ท่วมตอข้าว แล้วก็หว่านปุ๋ยลงไปนี่ โอ้ย ตายเบิดพี่น้อง ไม่มีเหลือ มีเหลืออยู่แค่ไม่ถึง 1% น่ะ ส่วนมากไอ้ที่เหลือๆ ก็ส่วนมากจะเป็นหญ้าน้ำมันจะเหลือนะ ส่วนมากไอ้ที่เป็นหญ้าบกนี่ ตัดแล้วขังน้ำใส่เนี่ย ตายเบิดพี่น้อง สำคัญนี่คือต้องนานี่ต้องมีน้ำพี่น้อง สำคัญนี่นาจะต้องมีน้ำ คือจั่งแบบนี้ ต้องมีน้ำ ตัดเสร็จปุ๊บเนี่ย ขังน้ำให้ท่วมตอข้าวได้ มันจะดีมากๆ เลย ขังน้ำเสร็จนี่หว่านปุ๋ย คืออย่างน้อยๆ นะพี่น้องนะ ถ้าจะตัดข้าวนะ อย่าให้เกิน 2 วันพี่น้อง หว่านปุ๋ยได้ 2 วัน วันที่ 3 ตัดเนี่ย ยังพอทัน แต่อันนี้หว่านปุ๋ยได้ 4 วัน วันที่ 5 สิตัดข้าวเนี่ย มันบ่ทันแล้วพี่น้อง มันไม่ทันแล้ว สิเฮ็ดแนวใดแล้ววะติ ก็คือถามว่าตัดได้ไหม ตัดได้พี่น้อง แต่ต้องหว่านปุ๋ยซ้ำลงไปอีกเป็นครั้งที่ 2 พี่น้อง มันมีวิธีการของมันอยู่ แต่มันจะเป็นการเพิ่มต้นทุนเนาะ โอเค คงจะเข้าใจเนาะ สำหรับ FC ที่ถามมาบอกว่า หว่านปุ๋ยไปแล้ว 3-4 วันเนี่ย จะตัดข้าวมันจะดีไหมเนี่ย มันได้อยู่พี่น้อง มันพอได้อยู่ แต่ถามว่ามันดี 100% ไหม มันก็ไม่ดี 100% ดอกพี่น้อง เพราะว่าปุ๋ยมันจะหมดฤทธิ์แล้ว แล้วอีกอย่างนี่ หญ้ามันก็ได้กินปุ๋ย ข้าวมันก็ได้กินปุ๋ย มันกลายเป็นว่าเฮาจะต้องได้หว่านปุ๋ยซ้ำไปอีก เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้พี่น้อง ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง ไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อผม ลองเอาไปทำดู พิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง ประสบการณ์มันจะบอกเราเองพี่น้อง นะ โอเค ประมาณนี้ครับผม เล่าสู่กันฟัง